วรวุฒิจากแชมป์ ขอเชิญนักกีฬาเข้าสู่สนาม
เลยเลยทางขยับทางมิน
บนเลยบนเลยบ่ต้องจง
เลยกูใส่กันไป แทงแห้งดูแห้งดูหนึ่งสองดู
อย่าหยอกดิ
เอ๊ะแห้งดู
เดินเดินเดินเออไปดิ
ติดการไป คิวไว้คิวใส่คิวใส่กระแทกมา แทงเราออกดิ เออแทงเราออก
ไปกันไปดิ
เออ คิวคิวใส่คิวไว้เออ
ไปดิ
แทงไปแทงออก
เราเขาก็นับแล้วนะ
เดินเลยเดินเลยต่อยเลยต่อยหมดต่อย
เดินต่อยเลย
มีหุกใส่นะมีหุกใส่น้ำ แทงไปเดินคู่ไปก็เดินกระแทกไปเวียน
กระแทกแห้งดิ
เออ
มันก็ต้องสร้างเสียเวลามันนับไปแล้วนะ
หนึ่งสองเวียนเดินเข้าไปเต้
ขาอย่านิ่งขาอย่านิ่ง
เดินไปกินทองกินบนนะเวียนกินทองกินบน
ต่อยทองน้ำดิอัปคัดขืนน้ำดิ
เออไปต่อยบนต่อยหลังต่อยเลยเวียนหุกใส่ตรงอย่างนี้นี่
ใส่ต่อยขึ้นต่อยลงไปดิเอ้ย อัปคัดน้ำดิอัปคัดน้ำ
พักออกพักออกพักออกเดี๋ยวพักออก ขวายาวขวายาวขวายาวจิ้ม ขวาตามดิ เออขวาตามดิ
ที่ไปหยอกอีหยังเจ้าของ มัดตรงๆนี่นักๆดิ ไอ้หยอกเล่นอยู่หันเจ้าของไงก็เขาบ้าน
ผลการแข่งขัน
ไปแล้ว
ผู้ชนะ เอกวิน น้ำเงินเอกวินพันธละจากโรงเรียนน้ำหอมศึกษา ชนะ อาร์ เอส ซี ในยกที่หนึ่ง